ผมในฐานะเลขาธิการอปพส ขอยืนยันว่าไม่เคยต่อต้านศาสนาอิสลาม
ตกลงอัลลอฮ์มันเป็นอะไร เป็นซาตานเป็นฆาตกรใช่หรือไม่ ก็สอนสาวกแบบนี้
ผมในฐานะเลขาธิการอปพส ขอยืนยันว่าไม่เคยต่อต้านศาสนาอิสลาม
ศาสนาประจำจังหวัด เราไม่เอามัสยิด เราไม่เอามัสยิด จงจำ
เพราะฉะนั้นยินดีต้อนรับมุสลิมที่ดีๆทุกคนเลยนะครับขอยืนยันขอบคุณครับ วันนี้ขอนแก่นไม่ธรรมดานะครับ ไม่ต้อนรับผู้ว่านายอำเภอปลัดผอ ที่เป็นมุสลิมไม่ต้อนรับนะครับ เพราะฉะนั้นยินดีต้อนรับมุสลิมที่ดีๆทุกคนเลยนะครับขอยืนยันขอบคุณครับ
สำหรับนายไอซ์เพชรทองเป็นคนที่มีแนวคิดค่อนข้างสุดโต่งเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างโดยตั้งกลุ่มองค์กรที่มีชื่อว่าอปพสแอบอ้างว่าทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาแต่ทางปฏิบัตินั้นไม่เป็นไปตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้การเคลื่อนไหวของเขาไม่ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องพุทธในทางกลับกันยังถูกต่อต้านจากพี่น้องพุทธศาสนิกชนกันเองอีกด้วย